มาครับทุกคน มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดอันนี้ครับ เมนูเด็ดคือเก่า คิดอยากแกงเส้นครับ เฮ็ดแกงเส้น นี่ อาหารสมัยวัยเด็กครับ กินก่อนไปโรงเรียนยามมื้อเช้าเนี่ย ของแซ่บ แกงเส้นครับ อันนี้ใส่เลือดครับ หัวไชเท้าไปแล้วครับ อันนี้เฮาก็สิใส่เส้นครับ เส้นลงไปหนึ่งห่อ บ่ต้องแช่น้ำแล้วครับ สูตรผมนี่ <laughs> แช่น้ำเดี๋ยวมันสิอืดโพดครับ เอาแบบนี้แหละ ให้มันเป็นเหนียวๆ นุ่มๆ ไปเลยครับ ใส่เส้นลงไปหนึ่งห่อละ หนึ่งห่อละ 10 กว่าบาทนี่แหละครับ ซื้อมาว่าสิใส่สี่ห่อครับมื้อนี้ ใส่ลงไปห่อที่สองครับ ที่สิหลายโพด ใส่สามห่อก่อนพี่น้อง ห่อที่สามใส่ลงไปนี่ เอาคนจักหน่อยเบิ่ง บ่ต้องตักเลยครับ ตักเดี๋ยวมันมุ่น ตักยากพี่น้อง เอาเป็นเส้นจั่งซี้ละโลด ยาวๆ โลดใส่ โอ้ สามห่อก็หลายอยู่ครับนี่ พอได้การอยู่ เอาใส่สามห่อก่อนครับ เดี๋ยวมันสิหลายโพดนี่ผมว่า เอา พอดีแล้วนี่ สามห่อ ต่อไปเฮาก็ตามด้วยนี่ครับ บาท่าไก่ เนื้อไก่ ซี่โครงไก่ที่เฮาต้มไว้ล่ะพี่น้อง ต้มเฮ็ดน้ำซุป ใส่ลงไปเลยครับ เนี่ยของมักผม กินผู้เดียว แม่บ้านบ่กินครับ อันนี้ก็เลยบ่ใส่หลาย กินมัน เอาบาดนี้ เครื่องเน้นๆ โลดครับ เนี่ย ปรุงเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ลงไปครับ เบ้ย สวดหม้อเลยพี่น้องครับ สวด เฮ็ดบ่ยากหรอกครับ นี่แกงเส้นนี่เฮ็ดง่ายที่สุดแล้ว แต่เครื่องมันอยากหลายแน่นะ พวกเครื่องเคียง โอ้ เครื่องเคียงแหน่ เครื่องแนวใส่มันแหน่ล่ะครับ นี่เห็นบ่ เปื่อยแล้ว เอ้ย สุกแล้วพี่น้อง เส้นเห็นบ่นี่ เฮาบ่จำเป็นต้องแช่น้ำครับ น้ำเดือดๆ ใส่เข้าไปเลย นี่ครับ เส้นเฮาก็สิเป็นเหนียวนุ่มดีครับ บ่ฟู บ่ขาด บ่อืดง่ายนะ นี่ครับ กินบ่เบิด เอาไว้กินมื้อหน้าครับ นี่หม้อส่ำนี่บ่เบิดดอกมื้อนี้ สองคน เนี่ย ฟดบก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 เลย ทุกคน น่ากินไหมครับ นี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มื้อนี้ใส่ไปสามห่อครับ เส้นนี่ สามห่อก่อน ตักกินไปแล้ว มื้ออื่นไผสิกินจั่งเอาเส้นใส่อีกพี่น้อง จั่งต้มอีก อุ่นอีกเทื่อนึงนี่ ตีนไก่เปื่อยๆ ครับทุกคน แซ่บๆ โลดครับ เอา แจ๋ว ปิดฝาไว้บัดพี่น้อง ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วครับ เมนูของโปรดอีกอย่างหนึ่งครับผม อันนี้ แซ่บ ปิดฝา มาบ